ไพบูลย์เคลื่อนไหวแล้วหลัง เอ๋มิรา เลิกคู่มั่นทิ้งท้ายโลกจะต้องรู้ ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจ เอ๋มิรา หลังประกาศเลิกแฟนหนุ่มแล้วที่มั่นกันได้เพียงไม่นาน โดยชาวเน็ตเข้ามาถามว่า น้องเอ๋เลิกกับแฟนแล้วหรอคะ ขอถามนะคะ คนนี้แฟนใหม่น้องเอ๋ใช่ไหมคะ เห็นอยู่ด้วยกันตลอดเลยสงสัยสักพักแล้ว ปรัชนี จากนั้นเธอจึงเข้ามาตอบว่า หนูกับปุ๊บเลิกกันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนอ้ายผาแดงอ้ายมาทำงานค่ะ และล่าสุดกลายเป็นประเด็นจนได้เมื่อกลางดึก ครูไพบูลย์เคลื่อนไหวแล้วหลัง เอ๋มิรา เลิกกับแฟนหนุ่มที่เพิ่งมั่นก่อนทิ้งท้ายประโยคเด็ดกรรมรอเวลาชาวบ้านจะต้องรู้ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น โดยครูไพบูลย์ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ความจริงมักจะจีรังยั่งยืนความเท็จมักจะเปลี่ยนไปตามกาล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยบ้านรู้โลกต้องรู้ ก่อนโพสต์อีกครั้งว่ากัมมุนาวัฏติโลโกสวรรค์มีตาฟ้ามีใจสงสัยไหมทำไม บักทนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตา ปกป้องขนาดนี้ 555 บวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่สำหรับผมนะสมเพศครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่ง กรรมรอเวลา